สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับคลิปนี้กลับมาพบกันเป็นคลิปแรกนะครับของวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับพ.ศ. 2565 นะครับก็คือพูดง่ายๆวันนี้เป็นวันสิ้นเดือนกุมภาพันธ์พรุ่งนี้นะครับของวันที่ผมไลฟ์อยู่เนี่ยนะครับจะเป็นวันที่ 1 มีนาคมแล้วนะครับก็พูดง่ายๆก็คือว่า อีกหนึ่งสิ้นเดือนนะครับจะเข้าสู่เมษาแล้วก็เทศกาลสงกรานต์นะครับก็ถือว่าใกล้เข้ามาเต็มทีแล้ว นะครับพี่ๆท่านไหนนะครับถึงเวลาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับก็อย่าลืมวางแผนล่วงหน้านะครับเพราะว่าเราจะได้เดินทางใช้งานกันช่วงสงกรานต์ นะครับผมว่าสงกรานต์ปีนี้ก็จะมีพี่ๆน้องๆกลับบ้านต่างจังหวัดหลายท่านเหมือนกันรวมทางร้านเราด้วยนะครับก็มีกลับต่างจังหวัดเหมือนกันนะครับมาดูล้อตัวนี้กันต่อนะครับคลิปนี้นะครับตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อ Chevrolet Captiva เป็นตัว Minor Change นะครับตัวท็อปขอบ 19 ก่อนที่จะเป็นตัว New Shape ที่ว่าไปลดราคากันหนักๆที่ศูนย์นะครับที่ว่าหั่นราคาเป็นครึ่ง นะครับที่ว่าตอนนั้นเขาจะปิดโชว์รูมครับล้อตัวนี้เป็นตัวก่อน จุกลมผมไม่ได้ใส่ไว้นะครับเพราะว่าจุกลมมันมีอายุของมันผมหั่นออกเลยเพราะว่าเวลาใส่ล้อใส่ยางมันต้องเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกังวลนะผมมีให้นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับล้อหน้าเงานะครับตัวนี้จะเป็นสีลงดำข้างใน นะครับถ้าเป็นตัวก่อน Minor Change เนี่ยมันจะเป็นล้อสีเงินหรือสีบรอนซ์ทั้งวงเลย นะครับเดี๋ยวมาดูหลังล้อนะครับหลังล้อ ตัวนี้เป็นขอบ 19 นะครับกว้าง 7 นิ้วออฟเซ็ตอยู่ที่ 45 เรื่องความกว้างนะครับล้อแต่ละค่ายกว้างไม่เหมือนกันอยู่ที่ข้อมูลทางเทคนิคหรือวิศวกรรมยานยนต์ของบริษัทค่ายรถนั้นนะครับบางทีล้อหน้ากว้างเนี่ยบ่งบอกถึงกำลังเครื่องยนต์ได้นะถ้าล้อเดิมมากับรถที่มันหน้ากว้างมากๆแสดงว่าเครื่องมันแรง นะครับเพราะว่าถ้ายิ่งใช้ล้อยิ่งกว้างเนี่ยมันก่อถนนดีขึ้นจริงแต่มันกินน้ำมันเยอะนะใช้กำลังเครื่องเยอะ นะครับตัวนี้มีตา GM ผลิตที่บ้านเรานะครับไทยแลนด์ นะครับล้อแท้เลยนะครับตัวนี้ 100% นะครับเรียกได้ว่า หายากแล้ว นะครับผมล้อสวยๆเลยนะครับขอบ 19เดี๋ยวว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับถ้าผมใช้ Captiva นะผมก็จะเปลี่ยนล้อตัวนี้แหละ นะครับเพราะมันเป็นขอบใหญ่สุดแล้วนะครับของรถ Captiva ที่จะมีได้โดยมาจากโรงงาน นะครับและล้อพวกนี้น่าเก็บอนุรักษ์แล้วเพราะว่ามันไม่มีขายแล้วนะครับมีเท่าไหร่เท่านั้นแล้วเพราะว่าศูนย์ก็ไม่มีแล้วนะครับยังไงสนใจสอบถามมาได้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรนะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ